โอ๊ย โอ๊ย ตาดีอะอะไรเนี่ยก็ทำไมไข่นิ้งถึงเล่นแพ้ตาดีทุกทีเลยล่ะ
ก็ไข่นิ้ง
ไม่เอาอะ
อะมีแรงน้อยกว่า ไข่นิ้งก็ต้องแพ้นะสิ ถ้าไข่นิ้งอยากชนะ ไข่นิ้งก็ต้องฮึดออกแรงมากหน่อย แต่ตาดีว่าถึงไข่นิ้งจะออกแรงมากยังไง ก็สู้ตาดีไม่ได้หรอก เพราะไข่นิ้งตัวเล็กกว่าตาดีตั้งเยอะ ยังไงก็มีแรงน้อยกว่าตาดีอยู่ดี
คำก็มีแรงน้อยกว่าสองคำก็มีแรงน้อยกว่า แรงนี่คืออะไรกันนะทำไมถึงทำให้เล่นชักเกย่อแพ้หรือชนะได้ด้วยอ่ะ
อะไรกันจ๊ะอะไรกันพูดอะไรเกี่ยวกับแรงน้อยแรงมากกันอยู่เหรอ
อ้าวพี่บอลกระเด้งมาแต่ไกลเลยนะคะ
ไปไหนมาครับพี่บอล
ไปให้เด็กๆเขาเตะมาน่ะ
ว้ายฟังดูน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหน้าที่พี่อยู่แล้วแล้วเมื่อกี้คุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอ
ก็ไข่นิ้งกำลังสงสัยว่าแรงนี่คืออะไรกันนะทำไมถึงทำให้เล่นชักกะเย่อแพ้หรือชนะได้ด้วย
พี่จะอธิบายให้ฟังดีไหมล่ะ
ดีครับ
ดีค่ะ
ก่อนอื่นขออธิบายความหมายคำว่าแรงก่อนนะ แรงก็คือความพยายามที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ ทำให้วัตถุหยุดการเคลื่อนที่ ทำให้วัตถุเปลี่ยนทิศทาง หรือทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่างไปขณะที่วัตถุหยุดนิ่งอยู่กับที่ถ้ามีแรงกระทำต่อวัตถุจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปในทิศของแรงนั้นเช่นการผลักการดึงสำหรับวัตถุที่มีการเคลื่อนที่อยู่แล้วเมื่อมีแรงมากระทำจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ในลักษณะเคลื่อนที่เร็วขึ้นเคลื่อนที่ช้าลงหรือเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ โดยวัตถุจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นเมื่อทิศของแรงที่กระทำมีทิศทางเดียวกับทิศที่วัตถุเคลื่อนที่ และถ้ามีแรงกระทำอย่างต่อเนื่องความเร็วก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในทางกลับกันวัตถุจะเคลื่อนที่ช้าลงเมื่อทิศของแรงที่กระทำมีทิศตรงกันข้ามกับทิศที่วัตถุเคลื่อนที่ และถ้ามีแรงกระทำอย่างต่อเนื่องความเร็วของวัตถุก็จะลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งหยุดนิ่ง และถ้ายังออกแรงกระทำต่อไปอีกวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับตอนแรก แต่ถ้าแรงกระทำไม่อยู่ในแนวเดียวกันกับที่วัตถุเคลื่อนที่จะทำให้ทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุเปลี่ยนไปจ้า ตัวอย่างง่ายๆที่จะแสดงให้เราเห็นว่าแรงสามารถทำให้วัตถุเคลื่อนที่หยุดเคลื่อนที่และเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ก็นี่เลย ดูจากการเล่นฟุตบอลนี่แหละ หนูๆจะเห็นว่าเมื่อผู้เล่นเริ่มต้นวางลูกบอลกลางสนามลูกบอลจะหยุดนิ่งไม่เคลื่อนที่แต่เมื่อผู้เล่นออกแรงเตะลูกบอลลูกบอลจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกับแรงเตะ และเมื่อผู้เล่นต้องการหยุดลูกบอลที่กำลังเคลื่อนที่ผู้เล่นก็ใช้เท้าสกัดลูกบอลในทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของลูกบอล แต่ถ้าผู้เล่นต้องการจะเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของลูกบอล ผู้เล่นก็จะใช้เท้าเตะลูกบอลไปในทิศทางอื่น ที่ไม่ใช่ทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของลูกบอล การเคลื่อนที่ของลูกบอลก็เปลี่ยนทิศทางไปตามที่ต้องการ นอกจากการทำให้วัตถุเคลื่อนที่ หยุดเคลื่อนที่ และเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่แล้ว แรงก็ยังสามารถเปลี่ยนรูปร่างของวัตถุได้อีกด้วยนะ ซึ่งการเปลี่ยนรูปร่างของวัตถุที่เกิดขึ้นเมื่อมีแรงมากระทำจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับขนาดของแรงที่มากระทำถ้ามีแรงมากระทำมาก การเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นมาก เช่น ถ้าเราออกแรงบีบดินน้ำมันก้อนเดียวกัน โดยครั้งแรกออกแรงบีบเพียงเบาๆ ดินน้ำมันก็จะแบนลงเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าเราออกแรงบีบเต็มที่ ดินน้ำมันก้อนเดิมก็จะแบนมากขึ้น จนมีรูปร่างไม่เหมือนเดิมเลย
ความหมายของแรง แรงคือความพยายามที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ ทำให้วัตถุหยุดการเคลื่อนที่ ทำให้วัตถุเปลี่ยนทิศทาง หรือทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่างไป
แรงจากการกระทำของมนุษย์ก็อย่างเช่น แรงดึง แรงผลัก แรงบีบ แรงบิด แรงดัด แรงทุบ เรามาทำความรู้จักกับแรงจากการกระทำของมนุษย์กัน อันดับแรกเลย ก็คือแรงที่ตาดีกับไข่นิ้ง เล่นชักกะเยอกันเมื่อสักครู่นี้ เรียกว่า แรงดึง การดึงเป็นการออกแรงกระทำต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้สิ่งนั้นเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรา เช่น การเล่นชักกะเยออย่างที่พี่บอกไป หรือการลากของ นอกจากนี้การดึงยังสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัสดุได้อีกด้วย เช่น วัสดุที่มีความยืดหยุ่นอย่างขดลวด เมื่อออกแรงดึง ขดลวดจะยืดออก แต่สำหรับวัสดุที่ไม่มีความยืดหยุ่น หากถูกดึงอย่างแรง อาจทำให้ฉีกขาดหรือหลุดเสียหายได้ เช่น กระดาษ ส่วนแรงผลักเป็นการออกแรงต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สิ่งนั้นเคลื่อนที่ออกจากตัวเรา เช่น การไกวชิงช้า การเปิดประตู หน้าต่าง การกดหรือบีบ เป็นการออกแรงทำให้รูปร่างของวัสดุเปลี่ยนแปลง เช่น เมื่อออกแรงบีบวัสดุที่มีความเหนียว หรือยืดหยุ่นได้ เช่น ดินน้ำมัน วัสดุนั้นจะแบนลง หรือเกิดรูปทรงต่างๆ การบิดเป็นการหมุนให้เป็นเกลียว หรือหมุนไปทางใดทางหนึ่ง เช่น ถ้าเราต้องการเปิดฝาขวด เราต้องออกแรงจับฝาขวดให้แน่น แล้วหมุนมือให้ฝาขวดบิดไปทางซ้าย ฝาขวดจะเปิดออก ในชีวิตประจำวัน เราออกแรงบิดวัสดุต่างๆ มากมาย ถ้าวัสดุนั้นมีความแข็ง เช่น การเปิดและปิดก๊อกน้ำ เมื่อจะใช้น้ำ เราจะต้องออกแรงบิดหัวก๊อก แรงบิดจะไม่ทำให้หัวก๊อกเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเป็นวัสดุที่อ่อน เมื่อถูกบิด รูปร่างจะเปลี่ยนไป เช่น การบิดผ้า กระดาษ น้องๆ คงจะเคยเห็นประตูหรือหน้าต่างเหล็กดัด ซึ่งเขาดัดเหล็กให้โค้งเป็นลวดลายสวยงาม ประตูหรือหน้าต่างเหล็กดัดนี้เป็นตัวอย่างของการออกแรงดัดให้วัสดุโค้งงอหรือตรงตามที่เราต้องการนั่นเอง แรงทุบ ทำให้วัสดุเปลี่ยนแปลงรูปร่าง หรือแตกออกได้ อย่างการใช้ของแข็งเช่นค้อน หรือท่อนไม้ ตีลงไปบนวัสดุอื่น ถ้าวัสดุนั้นเป็นของแข็งที่เปราะ เมื่อถูกทุบแรงมากๆ ก็จะทำให้แตกออกเป็นชิ้นเล็กๆ
แรงจากการกระทำของมนุษย์ เช่น แรงดึง แรงผลัก แรงบีบ แรงบิด แรงดัด แรงทุบ
ในชีวิตประจำวันของเราจะพบว่าการเคลื่อนที่ของสิ่งของต่างๆ จะมีแรงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเสมอ เช่น ล้อจักรยานที่เคลื่อนที่ไปได้ เพราะเราออกแรงผลักหรือถีบจักรยานนั่นเอง หรือถ้าเราจะลากสิ่งของ เราก็ต้องออกแรงดึง การออกแรงของเราช่วยให้เราทำงานต่างๆได้ พอจะเข้าใจเรื่องของแรงกันแล้วใช่ไหม
ค่ะ ไข่นิ้งเข้าใจหมดเลยค่ะ
อ๋องั้นเรามาทายปัญหากันดีกว่า ตาดีจะพูดถึงกิจกรรมหรือการทำงานในชีวิตประจำวัน และให้ไข่นิ้งตอบว่า กิจกรรมนั้นน่ะ เกิดจากการใช้แรงชนิดใดดีมะ
ได้เลย
เริ่มแล้วนะปิดตู้เย็น
แรงผลัก
ถูกต้อง
แล้วดินสอ
แรงบิด
ถูกต้อง
แต่งหน้าเค้ก
แรงบีบ
ถูกต้องครับ โอ้โหเยี่ยม เยี่ยม พี่บอลว่าน้องๆเข้าใจลักษณะของการเกิดแรงประเภทต่างๆ กันแล้วล่ะ ก็หวังว่าน้องๆ คงจะสามารถนำความรู้เรื่องแรง ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตประจำวันกันได้นะ ตอนนี้พี่ต้องขอตัวก่อน ถึงเวลาไปให้เด็กๆเขาเตะเล่นอีกแล้ว แล้วเจอกันเด็กๆดอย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 
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับพี่บอล